คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับเกี่ยวกับนะครับที่เอา ที่สาธารณะมาทำเป็นรันเวย์สนามบินนะครับคลิปที่2นะครับก็ต่อจากคลิปแรกก็คือสนามบินนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของสนามกอล์ฟที่มีชื่อว่าเรนโชชานวีซึ่งชื่อผู้บริหารคนสำคัญในบริษัทคือนางอนินรัตน์นะนิติสาโรจน์น้องสาวของนายอนุทิน ชื่อนะครับ รานโชเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเป็นสถานที่พักผ่อนและพบกัน ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งได้ใช้เวลาในช่วงสุดสัปดาห์พักผ่อนร่วมกับสมาชิกชินวัตรและนายอนุทินเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ถนนที่กลายเป็นรันเวย์สนามบินขนงพระนั้นเคยเป็นถนนสาธารณะที่ชาวบ้านใช้กันมาอย่างยาวนาน 30 กว่าปีอยู่ในความดูแลของนิคมสร้างตนเองลำตะคองซึ่งสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์รับผิดชอบแต่ ไม่เคยมีเอกสารใดประกาศว่าเปลี่ยนเป็นเขตสนามบินไม่เคยมีป้ายประกาศเวนคืนไม่มีการชี้แจงกับชุมชนไม่มีอะไรเลยมีแค่เครื่องบินที่บินขึ้นลงจริงๆนะครับทุกเมื่อเชื่อวันเมื่อชาวบ้านเริ่มออกมาร้องเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การตรวจสอบหรือหยุดกิจการแต่เป็นการลงพื้นที่จับพิกัดของเจ้าหน้าที่รัฐเองเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เจ้าหน้าที่จากนิคมสร้างตนเองลำตะคองร่วมกับอบต.ขนงพระเดินทางไปร่วมกับบริษัทเอกชนจับพิกัดรันเวย์เพื่อใช้ในกิจการขึ้นลงอากาศยาน นั่นคือความรับรู้และ ไม่ใช่แค่รับรู้แต่ร่วมมือด้วย บริษัทที่ดำเนินการสกายดิ้งใช้ชื่อว่าสกายดิ้งไทยแลนด์จำกัดมีทุนจดทะเบียน1ล้านบาทมีผู้บริหารเป็นชาวต่างชาติชื่อเจฟฟรีซานนะครับกิจการที่มีทุนแค่1ล้านบาทแต่ทำรายได้วันละเป็นล้านผ่านพื้นที่ของรัฐ ผ่านถนนหลวงผ่านเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่วมลงพื้นที่แล้วเราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรดี เมื่อย้อนไปดูเอกสารการขออนุญาตใช้พื้นที่สนามบินกับมีชื่อผู้ที่ยื่นขอใช้ก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น เป็นการขอในนามส่วนตัวและมอบอำนาจให้พลอากาศเอกนิพนธ์โพเจริญ เป็นผู้ดำเนินการแทนพื้นที่ที่ยื่นขอใช้คือพื้นที่เดียวกับรันเวย์ที่ทับถนนหลวงและเป็นพื้นที่เดียวกับนิคมสร้างตนเองลำตะคองเดินทางไปจับพิกัดร่วมกับบริษัทเอกชน คำถามคือเมื่อรัฐบาลรับรู้รับทราบเมื่อชื่อรัฐมนตรีอยู่ในเอกสารแล้วทำไมเรื่องนี้จึงยังเกิดขึ้นได้ ทำไมป้ายห้ามบุกรุก นะครับจึงเพิ่งมาติดหลังที่เป็นข่าวและทำไมเครื่องบินถึงยังบินขึ้นลงต่อไปได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากที่นะเจ้าหน้าที่นิคมและอบต.ขนงพระลงพื้นที่ร่วมกับเอกชนในวันที่ 13 พฤษภาคมเพื่อจับพิกัดใช้ถนนรันเวย์ก็มีการโพสต์ภาพใน Facebook อย่างเปิดเผย แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ให้หลังวันที่ 4 มิถุนายน 2568 เจ้าหน้าที่จากนิคมคนเดิมกลับเดินทางไปแจ้งความต่อสภ.ปากช่องว่าสนามบินดังกล่าวยังไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 15 แห่งพรบจัดที่ดินเพื่อการครอบครองชีพ พอเป็นข่าวจึงแจ้งความพอสื่อขุดเรื่องนี้จึงปักป้ายห้ามบุกรุก พอถูกตั้งคำถามจึงเริ่มทำเหมือนไม่รู้เรื่องมาก่อนทั้งที่ในภาพชัดเจนว่าวันที่จับพิกัดมีเจ้าหน้าที่ของรัฐไปคบและมีบุคคล ในเครือของสนามกอล์ฟรานโชนะครับอยู่ในพื้นที่ด้วย วันถัดจากแจ้งความคือวันที่ 7 มิถุนายน 258 นายสาโรจน์ศรีจันทุมตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่จึงเดินทางไปแจ้งความกลับโดยยื่นเอาผิดผู้บริหารนิคมลำตะคองและอธิบดีพัฒนาสังคมและสวัสดิการฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 เพราะรัฐรู้แต่ไม่ห้ามเพราะรัฐเห็นแต่ไม่ปกป้องเพราะรัฐนิ่งเฉยทั้งที่มีอำนาจหน้าที่อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคลิปที่ 2 เกี่ยวกับลานบินนะครับที่เกี่ยวพันกับลานโชนะครับชานวีนะครับที่เอาที่สาธารณะไปเป็นสนามบินและมีการฟ้องร้องแต่คดีตอนนี้ยังเงียบผมก็เลยต้องเอากลับมาย้อนอันนี้เป็นคลิปที่ 2 เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 3 อย่าลืมไปติดตามคลิปที่ 3 ด้วยครับ